นี้เราก็อยู่กับโฮเทล โฮเทล อี พี อี พี ที่ ที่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  ที่ที่ห้ามั้ง โฮเทลเนี่ย อย่างที่บอกว่า ได้สร้างที่มาใหม่ ก็คือ ที่จัดคอนเสิร์ตเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ เนี่ย ที่จัดคอนเสิร์ต มันเคยมีรอบเปิดตัวด้วยนะ ของ ดี ยู อ่ะ ดี ยู หรือ ดี เอ็ม อะไรสักอย่างนะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้อง เออให้เห็นชื่อห้องไม่ได้หรอก ถึงเห็นก็ปิด ปิดชื่อ <gasps> เห็นชื่อห้องไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาสติกเกอร์ปิดเอา โอเค เดี๋ยวพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาไปรีวิว ก็เข้ามาแล้วแต่ว่า ลักษณะห้องก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่า กดผิด เห็นหมดเลยคุกกี้ มาขอคุกกี้ในเกมแน่เลย ก็คือพอมาตรงเนี้ยมันคือทางเข้านะ อันนี้ที่ทุกคนเห็นคิดว่าคนเยอะใช่ไหม น้อยเมื่อเช้าเยอะกว่าเยอะมาก เยอะแบบเต็ม เต็มเซิร์ฟเลย เต็มจนแบบ เข้าไม่ได้ อันนี้ก็ยังชั่วเข้าได้อยู่ เมื่อเช้ามันมีเอ่อถ่ายทอดสด ก็จะมีแบบ เนี่ย ตรงเนี้ย มันมี แบบ เพลงอะ ตรงเนี้ยพอเราเข้ามามันก็จะเป็นทางเข้า ทางเข้าก็จะมีแบบต้นไม้ มีไฟ แบบนี้ ตรงเนี้ยเหมือนเราไปโรงหนังอะ ไปดูแบบว่าหนังเรื่องนี้ชื่อตืดๆๆอะไรแบบนี้ โอเค นี่ ก็สามารถมองได้ว่า เออ เป็นแบบ หนังเรื่องนี้เป็นแบบไหนค้ำ รู้สึกว่ามันค้ำได้อยู่นะ มีสองทาง ก็สามารถเลือกดูได้ ห้องเขาจะแต่งโทนแบบดำ ดำดำ ตอนถ่ายทอดสดนะเขาจะมี เออ เนี่ย ตรงเนี้ยเป็นแบบ ดี ยู ในเกมนี้เนาะ ดี ยู เป็นแบบตัวแต่ว่าใหญ่มาก ยืนเต้นข้างบนนี้เนาะ ตรงนี้จะเป็นบาร์ เป็นแบบ ขายเครื่องดื่ม ชงเครื่องดื่ม อะไรแบบนี้มีที่นั่ง ต้นไม้ที่นี่สวยมาก ตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ตรงเนี้ย เป็น ตรงเดียวกันแล้วก็ ขึ้นมาได้นะ เอ้า เดี๋ยวเรากดไม่ติด ช่างหัว อ่า มันจะเป็นโทนดำๆ ตรงเนี้ย ตอนแรกที่เข้ามาคิดว่ามัน คิดว่ามันนั่งได้แต่มันนั่งไม่ได้เป็นแบบโต๊ะเฉยๆ อันนี้มันสามารถค้ำได้มันก็จะเป็นท่าแบบนี้ เสาเขาทำดีอ่ะ ตรงนี้เราไม่สามารถยืนได้เป็นเป็นแบบพอเพลงเปิดมันก็จะยุบยิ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 บ ตรงนี้เป็นที่นั่งปกติมีสองทาง โน่นทางโน้นด้วย แล้วก็มันจะมีแบบแสงแบบที่จัดคอนเสิร์ตจริงๆเลยเนาะ ก็คือเราขึ้นมาใช่ไหมขึ้นมาบนเวที เราเดินไปทางไหนมันก็แบบ เป็นแบบไฟแบบรังผึ้งข้างล่างเนี่ยเดินไปทางโน้นเดินมาทางนี้ พอถ่ายทอดสดอ่ะก็จะมีดิวมาเล่นดนตรีอยู่ตรง นี้เนาะก็เราก็ แล้วเราก็มาเต้นบนเวที แต่ไม่มีใครขึ้นไปบนนี้ได้เนาะ ก็มีแค่นี้แหละคลิปสั้นมาก เขาน่าจะถ่ายทอดสดอีกไหมอะไม่รู้นะ อันนี้คนยังน้อยนะเมื่อเช้านี่เต็มเซิร์ฟเข้าไม่ได้ ต้องรอประมาณเก้าโมงถึงจะเข้าได้ เนี่ย ใครเนี่ย เอฟ ซี อีกละ เพน นี่เนาะแต่ละคนเริ่มแยกย้ายไปที่แมปอื่นกันแล้วเพราะว่า เอ่อ คอนเสิร์ตมันไม่มีถ้ามีมันจะสนุกเนาะ โอเคเราก็มาแค่นี้แหละ คลิปนี้มารีวิวแบบว่าที่จัดคอนเสิร์ตสถานที่ใหม่ของเกมนี้เนาะไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนอะไรใหม่ไหม อ๋อ เข้าใจแล้วทำไมที่เขา ลดเสื้อผ้า เดือนหน้าบอกว่าจะลดแบบ ที่หมุนด้วยนะ หมุนรีเซกอะ แบบว่าเรามาหมุนสล็อต หมุนไม่ได้เนาะที่มันเต็มเกมนี้ที่มันเต็ม โอเคคลิปนี้เรามาแค่นี้แหละ ร้อยห้านาทีค่อยปิด อีกนิดเดียวก็จะห้านาที รอแวบรอแวบ โอเค ห้านาทีละ เดี๋ยวก็จบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวขอไปทำปกตัดต่อคลิปก่อน คลิปดองมีเยอะมาก เยอะแบบโอ้ยเยอะ เออ แล้วก็ลืมไปห้องเนี้ยไม่สามารถประกวดท่าได้นะ เสื้อผ้าก็ไม่ได้ คือเราใส่ชุดไหนเข้าห้องนี้ก็คือชุดนั้น ใช่ เพราะว่าเขายังไม่ทั่วถึง เกมนี้ยังสร้างครบไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ อ่า นี่เนาะ ก็ใช้ได้แต่ท่าอย่างเดียว คนเริ่มแยกย้ายไปหมดละ โอเค คลิปนี้ก็ไปแล้วนะ